เราก็มี
สวัสดีครับทีมงานมารับแล้วนะฮะเพื่อน
ส่วนกัปตัน แล้วก็น้องปอน โกโกไลท์น้องไอซ์ในสีเอารถส่วนตัวไป เนื่องด้วยอ่าวันนี้ทุกคนจะเดินทางกลับบ้านนะฮะ ทำธุระเสร็จก็คือเคลียร์งาน บ้านเด็กๆเสร็จนะครับ ก็จะเดินทางแยกย้ายกลับเลย นะไม่ต้องอกลับมาเก็บของอยู่ที่บ้านนะฮะ ก็เลย วันนี้ก็เลยดูแบบ เหงาๆหน่อยนึงใน เอฟ ซี ก็จริงๆน่าจะขี่ซาเล้งไปเนาะบรรยากาศดีด้วย เพราะกลัวฝนตกขากลับใน เอฟ ซี เดี๋ยวจะตกปลาลำบาก
ตอนนี้ทีมงานมารับไม่คึกคักคึกคืนเพราะว่ามีทั้งลา
ท่านก็
แล้วก็
นะเพราะว่าจะต้องของข้าวต้ม
ขับรถ
ทำบุญ
ไปกันเองด้วยนะครับ
แล้วใน เอฟ ซี เลยวันนี้ก็เลยดูเงียบเหงาปกติ
ทำไมชาร์จไม่เข้าเลยอือ
คนงานวันนี้ไม่ค่อยเยอะด้วยแหละวันนี้ ครอบครัวของเด็กๆเนี่ยจะทำหลังจากที่
เอ๊ะ
วันพักนั่นแหละวันพัก
อ่ะ
กลับมารอบหน้าก็ลุยทำห้องครัว ส่วนวันนี้อาจจะเป็นงานเก็บรายละเอียดนิดนิดหน่อยๆเนาะ เก็บรายละเอียดนะครับผม ไม่เยอะ โอ้
ไป
เราก็มารับปีกนะพร้อมลุยออกเดินทาง
ไปไปเดี๋ยวผมรอเมียผม
นี่ก็อุดหนุนนะลูกค้ารายใหญ่นะ เอฟ ซี
รอเมียแป๊บนึง
ก็เป็นช่อง Daily Life ใน เอฟ ซี ฝากไปติดตามด้วยใน เอฟ ซี ท่านนะ ช่องใหม่นะครับ Daily Life พี่น้อง ก็จะเป็นคลิปแนวคุณภาพตัดต่อ โกโกไลท์มาแล้วส่วนกัปตันน่าจะล่วงหน้าไปแล้วใน เอฟ ซีเพราะว่าขับรถมาพร้อมกัน
อืมมาแล้วทีมงาน
มีแต่เหรียญครับสิบห้าบาท
ได้ครับ อะไรก็ได้ขอบคุณครับ
ครับผม
ไปแล้วโกโกวา
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว เหลือแค่เรา
ไป
นี่ไงสิเเป็นอะไรนะเดินกระเพกกระเพก ฮะเป็นอะไรอีกอะอย่าบอกนะว่าเหมือนเดิม ไอ้ปวดขานะบอก โอ้ ปวดขาเหมือนเดิม ไอ้ลองซ้ำมันนะ เป็นปวดตรง ตรงฝ่าเท้านะ รองซ้ำเป็นโรครอง
จ้า
พี่ยศ
ซ้ำ
ลองเดินทาง
อ่าถ้าคุณ น้ำหนักเยอะๆเนี่ยจะเป็นโรคนี้ โรครองช้ำ มัน
อ้าวลืม
มันรักษายากอยู่ แต่ถ้าจะแบบแก้ไขเฉพาะหน้าก็คือซื้อรองเท้าเพื่อสุขภาพมามาใส่
ไม่ใช่ ตัวนี้เหรอเหลือตัวนี้ตัวเดียวเนาะ
ซื้อรองเท้าเพื่อสุขภาพมาใส่
กินยาไป กินยาแก้แพ้ง่วงง่วง
หาย แต่คุณต้องใส่ตลอดนะเหมือนผมเนี่ยเห็นไหมขาดแค่ไหนผมก็ต้องเอามาใส่สังเกตดู เอฟ ซี ขาดแล้วขาดอีกเห็นไหม ผมก็ต้องเอามาใส่เพราะมันเป็นรองเท้าเพื่อสุขภาพ
อึ๊บ
มันมันจะปวด ใส่รองเท้าพื้นพื้นธรรมดาตามตลาดทั่วไปมันจะปวด
อืม
ลองเปลี่ยนดูประมาณของผมซื้อประมาณสี่ร้อยห้าร้อยใน Lazada
ก็เดี๋ยวเอาตัวคู่นู้นมาใส่กันเนาะ
เอาลองพื้น
เพราะว่ามันมัน มันมันเปียกแฉะไงกลัวมันจะทะล่าและขาดอีกอะไรอย่างเงี้ย
พื้นนุ่มๆอ่ะนะเป็นรองเท้าเพื่อสุขภาพนะ
ใช่ ใช่
ของผมนี่ใส่ได้แต่ยี่ห้อนี้ ยี่ห้ออื่นใส่ไม่ได้ปวด
เดี๋ยวเอาคู่ที่ว่าคุณแม่คนส่งให้นะสีดำอ่ะ
มันนุ่มหรือเปล่า
มาใส่ นุ่มนุ่มตัวนั้นนุ่มอยู่นุ่มเหมือนกัน
เหรอ มันนุ่มมันอาจจะ อ่า มันอาจจะดีขึ้นก็ได้ แต่ลองลองดู
จ้า
อืม คุณจะไม่หอมเมียซะหน่อยเลย
ไปหอมทำไมเอิร์ธดูเอิร์ธ
เขาทำไมเขาใส่ถุงมือแล้วล่ะทางนั้นใช่ไหม
เหมือนจะไปตรวจอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะไป
ไปตรวจดาบที่
<coughs>
อ๋อรถได้เอาของไปหรือยัง
อืม
นี่ไง
อืมโอ้เออมีของ
อ๋อเออลืมเลย
เมื่อวานตอนเย็นไม่ได้อยู่ไงเด็กอยู่อ่า
ลืมแวะเลย เมื่อวาน
อ่ะเอิร์ธ
ไป มีฝากถึงใครมั่งสามเด็กๆสามคนใช่ไหม
ใช่มีว่าบ้านสามพี่น้อง
อืมโอเค บ้านสามพี่น้องก็ดีเลย โอเคครับ เอฟ ซี ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ไป วัยรุ่นสร้างตัว เอ้ย
นั่งได้บ่
ล้างได้ ไม่มีอะไรเช็ดเช็ด ยึบอ่ะจัดแจงพื้นที่หน่อย โอเค อ่ะทุกท่านตอนนี้ก็ จะเดินทางไปทำงานแล้วนะฮะขอบคุณที่รับชมและให้กำลังใจจ้าสวัสดี ครับบ๊ายบาย ฝั่งโน้นด้วยบ๊ายบาย